สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC แฟนช่องนะครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นนอยรวม ลาว ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่องนะครับ วันนี้นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็จะมาวางให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 21 เดือน 1 พ.ศ. 2567 ก่อนนะครับ หุ้นนอยรวมนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจ นอยมัดรวม ลาว ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ก็มาสรุปผลกันเลยนะครับ วันที่ 21 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ สรุปผลวันที่ 21 เดือน 1 นะครับ เด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 นะครับ จับคู่ชุดเด่นเท่ากับ 10 นะครับ ส่วนตัวเบิ้ลก็คือ 11 แล้วก็ 00 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็ 10 นะครับผม แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 นะครับ ใครไม่ชอบวิ่งรูด 1 ก็ไปที่วิ่งรูด 2 นะครับ ไปที่วิ่งรูด เอ้ย ใครไม่ชอบวิ่งรูด 1 ก็ไปวิ่งรูด 0 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็จะเน้นไปที่วิ่งรูด 0 วิ่งรูด 1 แต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ หรือใครมีทุนเยอะนะครับ ก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้เหมือนเดิมนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับจับคู่นะครับ เด่นวิ่งรูด 1 นะครับ จับคู่ไปที่ 13 14 นะครับ 15 16 แล้วก็ตามมาด้วย 17 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จับคู่ไปที่ 03 04 05 06 แล้วก็ 07 นะครับ เน้น 4 คู่หน้านะครับ เน้น 4 คู่หน้านะครับผม แล้วก็เน้น 4 คู่ท้ายนะครับ เน้น 4 คู่ท้าย ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางกันทุนนะครับ กันทุนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เก่านะครับ คงจะรู้ดี ส่วน FC ใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ฟังให้จบนะครับ ฟังให้จบ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น มาดูกันนะครับ สรุปผลนะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็มาดูผลนะครับ ผลสรุปนะครับ ลาวสตาร์349นะครับ ล่าง 95 นะครับ วันนี้ลาวสตาร์หลุดนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นลาวสตาร์หลุด เราก็มาดูเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ มาตามเฉพาะกิจกันนะครับ เฉพาะกิจก็บน 584 ล่าง 36 นะครับ แนวทางวันนี้ของแนวทางของเซียนขอนแก่นเฉพาะกิจวันนี้ก็หลุดนะครับ วันนี้ก็หลุด เรามาดูหน่วยรอบพิเศษมาตามหน่วยรอบพิเศษกันนะครับ มาดูหน่วยรอบพิเศษนะครับ บน 364 นะครับ 364 ล่าง 51 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 1 นะครับ หน่วยรอบพิเศษนะครับเซียนขอนแก่นก็วิ่งรูดวิ่ง 1 นะครับ วิ่ง 1 จับคู่ให้ไปที่ 515 นะครับ ก็เฉพาะพิเศษนะครับ จับคู่ไปที่ 15 มา 51 นะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นสำหรับนอยรอบปกติเรามาตามกันต่อนะครับ นอยรอบปกติเรามาตามกันต่อ นอยรอบปกติบนนะครับ 819 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 1 นะครับ นอยรอบปกตินะครับ เข้าที่วิ่ง 1 นะครับ วิ่ง 1 รูด 1 นะครับบนก็มาที่ 819 นะครับ ก็เข้าไปที่วิ่งรูด 1 มาที่ 19 นะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมาดูล่างนะครับ ล่างก็เข้าวิ่ง 0 นะครับ เข้าวิ่งที่ 0 นะครับหน่วยรอบปกติเข้าวิ่งที่ 0 นะครับ จับคู่นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นจับคู่ <coughs> จับคู่ไม่เลยมานะครับ เลยนะครับ จับคู่เลยมา 03 นะครับ 02 นะครับจับคู่เลยมานะครับ ก็เลยเข้าเฉพาะวิ่ง 0 นะครับ เฉพาะวิ่ง 0 หรือว่า 19 ประตูก็ 0 ใครที่นำมาเล่น 19 ประตูนะครับ ก็ 20 นะครับ 20 มาเข้า 19 ประตู 02 20 นะครับ ก็แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 21 เดือน 1 พศ 2567 นะครับ เราก็มาดูกันต่อหน่วยรอบ VIP นะครับสำหรับรอบปกตินะครับ ก็บนล่างนะครับ บนล่าง มาดูนะครับหน่วยรอบ VIP หน่วยรอบ VIP บน 866 ล่าง 43 นะครับ ก็แนวทางของเซียนขอนแก่น VIP วันนี้หลุดไปนะครับ หลุดไป ก็สรุปนะครับ สรุปครับ นอยรอบพิเศษเข้าไปที่ 51 นะครับเซียนขอนแก่นเจาะ จับคู่ 15 มา 51 ส่วนนอยรอบปกติก็เข้าวิ่งรูด 1 นะครับ ก็มาที่ 19 ส่วนล่างนะครับก็เข้าที่ 19 ประตู 20 นะครับ เข้าวิ่ง 0 นะครับผมเด้งบนล่างนะครับสำหรับวิ่งรูด วันที่วิ่งรูดรอบปกตินะครับหรือว่า 19 ประตูก็ยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เรามาตามกันต่อแนวทางวันที่ 21 เดือน 1ก็สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาตามกันต่อวันที่ 22 นะครับวันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด ไปที่ 1 กับ 0 นะครับ วันนี้ก็มาที่ 1 กับ 0 อีกจับคู่ชุดเด่นนะครับ 1 0 1 ชุด วันนี้มา เด่นวิ่งรูด 0 1 กับ 0 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ สำหรับเบิ้ลนะครับก็คือ 11 นะครับแล้วก็ 00 เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 ใครไม่ชอบวิ่งรูด 1 ก็ไปวิ่งรูด 0 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่วิ่งรูด 1 นะครับสำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 22 นะครับก็มาดูกันต่อวิ่งรูด 1 นะครับ วิ่งรูด 1 ก็จับคู่ไปที่ 1 3 1 4 1 5 1 6 แล้วก็ตามมาด้วย 17 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับจับคู่ไปที่ 03 04 05 06 แล้วก็ตามมาด้วย 07 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2567 นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องนะครับอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับ ท่านใดที่เข้ามาให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับพิมพ์บอใบไม้สระอีนะครับ ทอทหารนะครับสระอี BT นะครับแล้วก็มีจุดนะครับมีจุดแล้วก็ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับผมฝากกดติดตามนะครับแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอแคปได้แคปเลยนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น มาดูกันนะครับ ตัวเจาะนะครับตัวเจาะนะครับเด่นวิ่งรูด 1 เจาะเน้นๆไปที่ 1 3 1 4 16 แล้วก็ 17 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 3 นะครับก็ ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับก็จับคู่ 0 3 0 4 0 6 แล้วก็ 07 นะครับ เน้นไปที่ 4 คู่หน้านะครับ เน้นไปที่ 4 คู่หน้าแล้วก็เน้นไป 4 คู่ท้ายเน้นๆนะครับ ตรงกลางก็เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปนะครับเซียนขอนแก่นก็ กันทุนนะครับ เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนสำหรับตรงกลางนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ใหม่พ่อๆแม่ๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแนวทางมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นก็ อย่าลืมนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับปีใหม่นะครึ่งเดือนไปแล้วนะครับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับสำหรับวันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2567 หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับ FC เก่า FC ใหม่ก็เหมือนกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ